สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Blox Fruits นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำฮาคิสีรุ้งกันนะครับ ก็คือฮาคิที่สีที่เรามีอยู่นะ มันแบบดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ส่วนฮาคิสีรุ้งเนี่ยฮาคิเกาะสีรุ้งเนี่ยคือมันช่วยอะไรไหมไม่ได้ช่วยครับ มีแค่ความสวย แค่นั้นนะครับ ส่วนวิธีการนะครับในการนะก็คือเรามาที่เกาะเต่านะครับ แล้วมันก็จะอยู่หน้าแมนชั่นเลยนะ ให้ทุกคนมองไปที่ต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะบนนั้นเลยนะครับ ให้ขึ้นไปเลย ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะเห็นเป็นเหมือนบ้านต้นไม้หลังหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปแล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ลองหา NPC ดูนะ นี่ครับ มันก็จะเป็น NPC ตัวนี้เลยนะเนี่ยครับ พอทุกคนคุยเนี่ย คุยปุ๊บ มันก็จะให้ quest เรานะครับ ให้ไปตี Boss สโตนนะ หรือ Boss เกาะแรกนั่นเองนะครับ เราก็ไปตีเลยนะครับ คือฮาคิสีรุ้งเนี่ย ก็คือเราต้องไปตี Boss อย่างเดียวเลย ไม่ยากนะครับ นะ quest มันนะครับ ให้เราไปตี Boss สโตนนะครับ แล้วก็จะไปนะ มาแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Boss มันก็จะอยู่โซนนี้นะครับ Boss นะ มันจะอยู่โซนแถวนี้แหละครับ นี่ Boss มีอยู่ครับ ไม่มีใครตีก็ดีแล้วครับ แล้วก็ตีไปเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตีไปเลย นี่ตียังไงก็ได้ครับ เราก็ฆ่ามันให้ตายนะ นี่ครับ พอเราฆ่าได้เราก็จะได้เงินกับ EXP มานะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับไปรับ quest เหมือนเดิมนะครับนะ กลับไปที่เกาะเต่าเหมือนเดิมเลย ขึ้นต้นไม้เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็กลับไปเลยนะ เราก็มารับ quest ต่อนะครับ ตรงนี้มันก็จะให้เราไปฆ่าตัว Boss ที่ใช้ผล love นะครับนะ Iceland Empress นะ ซึ่งน่าจะอยู่แหละนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้คงไม่มีใครตีนะ นะครับ ขนาด Boss สโตนอะ นี่ครับ <laughs> Boss ยังมีอยู่นะ Boss นี่คือไม่มีใครตี Boss เลยเหรอ ทุกคนน่าสงสัยมากนะครับ combo กับ Boss ไปหน่อย combo ไป แล้ว Boss นี้ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับนะ ก็ตีได้ชิวๆอยู่นะครับ ไม่ยากแต่เกือบตายนั่นแหละเราอะหมายถึงผมนะ <laughs> นะครับ เฮ้ย กล่องเพชรเก็บเลย ได้เงิน10,000อุ้ย แล้วก็คนขายโรตีตรงนี้ มาขอลองดูหน่อย ขายโรตีเรา ไป yellow เรายังไม่มีอะไร เรามีแล้วนะ นี่ ตีไปหนึ่งทีพี่ เมื่อกี้ทำอะไร กำลังซื้อโรตีอยู่แล้วพี่ปล่อย skill มาทำไม มานี่เลย เรียบร้อยตายครับทุกคน แล้วเราก็ไปต่อครับ ไปรับ quest ต่อ แล้วเขาก็จะให้เราไปตี Boss กิโลหรือเปล่าที่ผมจำได้ นี่ไงกิโลนะครับให้เราไปนะตี Boss แล้วก็ไป นะไป Boss กิโลนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับในเซิร์ฟนี้เนี่ย มาแล้วครับกับ Boss ตัวนี้มีหรือเปล่า เอ้า Boss ไม่มีครับ นี้เดี๋ยวนะเสียงเฮ้ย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  what โอ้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 เจออะไรอ่ะอะไรอ่ะโป ผมเจอโปครับทุกคนโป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  เดี๋ยว report report เลย report เลยโอ้โหโปหาค่าหัว 25M ค่าหัวตกเลย โอ้ report ไป report เลย เนี่ย report เลยนะครับ เนี่ยทุกคนดูดิ โอ้โหก็ว่าอะไรอะผมเจอโป 25M ทุกคนผมก็ว่าทำไมเขาตีผมเจ็บจังเลยแล้วก็ไปเลย report ไปเลยนะครับนะ นี่โปรจริงๆนะครับไม่ได้โกหกโอ้โห โปรแบบโผล่มาต่อหน้าต่อตาทุกคน แล้วก็มีอะไรอะเจ้าทะเลเหรอ เจ้าทะเลแหละโอ้โหทุกคนตกใจหมดเลยเมื่อกี้นะครับผมได้ตีเป็น Boss กิโลนะครับไปแล้วนะแต่ผมไม่ได้อัดเอาไว้นะครับก็ขออภัยด้วยนะพอตีเสร็จนะครับนะเราก็ต้องมาตี Boss elephant ต่อนะครับเป็น Boss ตัวนี้นะฮะแล้วก็ไปรับ quest ก่อนเมื่อกี้ผมเพิ่งตีเสร็จไปเฮ้ยแล้วพระจันทร์เต็มดวงด้วยคือในเซิร์ฟนี้แล้วก็มารับ quest ครับเพื่อที่จะไปตี Boss elephant นะ อันนี้นะครับ มาไม่รู้ว่า Boss elephant ยังอยู่หรือเปล่าไม่ได้ดูเลยนะครับ ตอนนี้ Boss elephant นะครับไม่น่าจะอยู่นะโอเคไม่อยู่นะครับไม่อยู่ เราก็ต้องหาเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับและเรามาในเซิร์ฟนี้เซิร์ฟอะไรครับเนี่ย10โอ้โห14 15 16M โอ้โหเรียงกันเลย ผมว่าผมไม่น่าจะปลอดภัยนะมาตรงเนี้ยไม่น่าปลอดภัยนะครับปอดแหกเลยผมว่าถ้ามานะ โอ้ ไปละไม่ยุ่งไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งนะครับเซิร์ฟนี้อันตรายแบบโคตรๆเลยอะเปลี่ยนดีกว่า เซิร์ฟนี้นะครับมี Boss ช้างแฮะ แล้วก็ไปกันเลยนะครับ Boss ช้างมีเซิร์ฟนี้แล้วก็ไปตี ฮึบเซิร์ฟนี้มี 30M ครับทุกคน ไม่ใช่ 30M ดิ 29M โอ้โห มันแบบ ไม่ปลอดภัยยิ่งกว่าเดิมนะคะทุกคน มันน่ากลัวมากกับเซิร์ฟนี้ ปึ๊บมันจะมาเอาค่าหัวผมหรือเปล่าเนี่ย เสียวอยู่เนี่ยตอนเนี้ยเสียวอยู่แล้วก็ จึ๊กจึ๊กไป โอ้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 โดนอ๋อ skill Boss นะครับนึกว่า skill คนอื่นตอนนี้ Boss ก็ใกล้ตายแล้วนะครับเหลือเลือดอีกประมาณขี้เล็บนะครับตอนนี้ นะ Boss ใกล้ตายแล้วก็ขอใช้ skill นี้ปิดเลยละกันแล้วก็ตายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้เงินเยอะมากจาก quest นี้นะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปรับ quest กันต่อนะครับอันนี้น่าจะเป็น Beautiful Pirate แล้วแหละนะครับผมว่า นะลองไปดูก่อนนะครับอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะแต่ผมว่าใช่แล้วแหละนะครับน่าจะใช่นี่ครับเขาให้ไป Beautiful Pirate นะครับไปฆ่า Beautiful Pirate ลิ้นพันแล้วไปฆ่า Beautiful Pirate นะครับตรงนี้เลยนะแล้วก็เข้าประตูไปนะครับ เข้าประตูนี่มีด้วยแล้วก็ฆ่ายากมากด้วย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  ซื้อ ตีไปครับ พยายามผมว่าใช้ผลพระนะครับดีที่สุดนะ อย่าใช้ผล อื่นๆนะครับมัน ผลพิษนี่ก็ได้อยู่นะครับแต่ผลพระเนี่ยดีสุดแล้วนะ แต่ <chuckles> ผลโมจินี่น่าจะยากน่าดูนะครับดูจากทรงโอ้ย ดูดิแป๊บเดียวมันเล่นผมเลือดขึ้นหลอดแล้วอะทุกคนดูดิ มันทำกับผมดิเราต้องแบบไล่ตอดมันไปเรื่อยๆอะทุกคน นะ ก็น่าจะยากนะครับสำหรับ Boss ตัวนี้ โซโล่อาจจะไม่ผ่านเลยด้วยซ้ำนะครับโซโล่ Boss ตัวนี้ ยากจริงยากจริงโอ้โอ้ ต้องดูดเลือดมันเรื่อยๆครับดูดเลือดมันงี้ ตึ๊บดูดเลือดมันใช้กีตาร์ดูดเลือดนะครับ งั้นตัดไปเลยครับโอ้ทุกคนเลือดผม เหลือแบบกระจิตกระจอยมากนะครับโดนแทงทีเดียวผมว่าน่าจะตายแล้วแหละอย่างเงี้ย นะ น่าตายแล้วแหละโอ้ยเลือดเหลือน้อยจุงเบย เลือดเหลือโคตรน้อยเลยชื้อใช้อันนี้ยัดหน้าไป นะครับ โอ้เลือดเหลือน้อยมากต้องเติมเลือดแบบอย่างหนักเลยตอนนี้ เติมเลือดอย่างหนักเลยโอ้โห ต้องใช้ skill ที่มันไกลๆหน่อยครับตอนนี้ โอ้โหหลบมันไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ชื้อ ต้องแบบเล่นระยะนะครับเล่นระยะนะกับมัดนะครับชื้อ ชื้อโอ้โห เลือด เหลือกระจิตกระจ้อยนะครับตอนนี้ เล่นระยะซื้อ โอ้โอ้ อุ้ยแต่เราเลือดเราเริ่มกลับมาแล้วเลือดเราเริ่มกลับมาแล้วก็ดีโอเคอย่างนี้ก็ combo ใส่มันเลยอย่างนี้นะครับ ดาบฟลอเรนติโนโคตรกวนนะครับบอกเลยดาบมันเนี่ยดาบฟลอเรนติโนนะเพราะที่ผมเรียกว่าดาบฟลอเรนติโนเพราะว่ามันเหมือนนะครับโอ้ยทุกคนครับตอนนี้บอกเลยว่าสู้ชีวิตมากเพราะว่า Boss มันแบบโหดมากนะครับ Boss ตัวนี้คือผมไม่ได้เป็นคนสายตี Boss ด้วยไง ไม่ได้ตี Boss เก่งนะครับ นะ ซื้อจะตายแล้วพี่น้องจะตายแล้วจะตายจริงๆนะครับไม่ได้โม้ โอ้โห มาใกล้สักขนาดนี้ มันเริ่มแบบเข้าใกล้ความตายแล้ว นะครับ ตอนนี้เราเริ่มเสียวๆสักหน่อยเสียวๆหน่อยนะครับ ว่าเราจะตายหรือเปล่า เพราะเลือดเราเหลือ 4,000 เท่านั้น นะครับ แต่ไม่เป็นไรเราโกงความตายได้ เกิดมาตี Boss ตัวนี้ใหม่ได้ แต่มันเลือดมันจะรีอะดิ โอ้ยเนาะพี่ตียากไปไหน อื้อหือผมโดนอะไรตายอะ ฮะ ผมโดนอะไรตายอะ เมื่อกี้ผมโดนอะไรตาย <laughs> เอางงไม่เอางงแล้ว เมื่อกี้ผมโดนอะไรอะ ฮะ แล้วคือต้องรีบกลับด้วยไง รีบกลับไปเลยอันเนี้ยรีบกลับไปเลยเดี๋ยวเลือด Boss มันรีโอ้โห Boss เกือบตายแล้วแต่เราตายก่อนไงตอนเนี้ย มาครับตอนนี้เข้าแล้ว Boss มันจะรีร่างหรือเปล่า หรือเปล่าไม่รียังไม่รียังทันโอเค อาทันหนีก็หวานเจี๊ยบสิคะ combo มา combo เลยมา combo เลยมา combo เลยมา นี่ ตูมนี่ combo กับ Boss ครับปั๊บใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว โอ้โอ ใครกลัวเอ้ยจะตาย หือชึบ โอ้ยแล้วพี่ไปดึงอะไรเนี่ย โอ้โหงงเลย งงเลยอันเนี้ยไปดึงอะไรอ่ะ มาดูหน่อยมาดูหน่อยมาดูความโหดกันหน่อยว่าใครจะโหดกว่ากัน <laughs> แต่ผมตายไปรอบหนึ่งนะ ไม่เป็นไรนะไม่นับนะครับไม่นับ ดึงมาแล้วก็ skill เรียบร้อยตายครับ นะเรียบร้อย เราก็ได้แค่นี้นะครับเราก็ได้เป็นฮาคิมาเรฮาคิแบบ rainbow หรือสายรุ้งนั่นเองนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับมันจะเปลี่ยนให้อัตโนมัติทุกคนดู นี่เท่ขึ้นแบบ 300% นะครับ แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกทำ quest มาตั้งนานไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะช่วยความเท่ <laughs> นะครับอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปเจอกัน part หน้านะบ๊ายบายนะครับ